เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้การทำบุญผ่านแอปพลิเคชันธนาคารที่อยู่บนมือถือเรา ด้วยการสแกนชาร์จ คิว อาร์ e-Donation เป็นระบบรับเงินบริจาคเงินทำบุญไปลิงก์กับระบบของกรมสรรพากร โดยที่เราไม่ต้องขอใบอนุโมทนาบัตรนะครับทำบุญเสร็จจะวิ่งเข้าไปในระบบ พอปีหน้าเรายื่นภาษี ข้อมูลเนี้ย ใบ อนุโมทนาบัตรแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับจะไปอยู่ในระบบของกรมสรรพากรให้อัตโนมัติเลย เราไม่ต้องยื่นอะไรแล้ว เพราะมันถูกบันทึกไว้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็คือง่ายๆครับ เข้ามาที่แอปธนาคารของเรานะครับ เสร็จแล้วก็สแกนที่วัดเขาจะมีเป็นแบบนี้ให้นะครับเขาจะเขียนว่า ไทย คิว อาร์ Payment นะครับนี่ e-Donation สแกนเหมือนสแกนจ่ายค่าสินค้าร้านค้าทั่วไปเลยครับ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นี่ฮะดูที่หน้าจอ ตรงนี้ เนี่ยครับเขาจะบอกเลยว่าท่านกำลังผ่านทำรายการระบบ e-Donation นะ ยินดีให้ระบบเนี่ยส่งข้อมูลเลข สิบสาม หลักของเราเนี่ยไปให้กับทางกรมสรรพากรเนาะเนี่ยหรือหน่วยรับบริจาคเพื่อทำใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีแล้วก็กดยอมรับไป นี่ครับขึ้นมาให้เลยชื่อวัดเห็นไหมครับ นี่นะครับอ่ะอันนี้ยอดเงินไม่ต้องไปดูนะครับ <laughs> อ่ะผมก็ใส่ยอดเงินไป อันนี้ผมจะทำบุญกับวัด เก้าสิบเก้า บาทอ่าเสร็จใส่โน้ตได้เลยครับทำบุญนะครับทำบุญที่มหาชาติที่มหาชาติเนาะเทศมหาชาติ นี่ครับ วัดสันติศีลาราม ยืนยันแอบนี่ทำบุญ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยละ